บทเรียนชีวิตวัย 60 ปี อย่ารอให้แก่แล้วค่อยไปเที่ยว จงเที่ยวตอนอายุเท่านี้แหละดี 1. เมื่อแก่แล้วอย่าทวงบุญคุณคนอื่น คนเราเมื่อแก่ตัวไปแล้ว อย่าไปเอาเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาพูด อย่าไปทวงบุญคุณใครเขา อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อย แค่เรารู้ตัวว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ก็พอแล้ว และถ้าลูกๆ ของเราขอให้ไปช่วยดูแลหลาน ก็อย่าไปบ่นต่อหน้าหลาน ว่าเลี้ยงหลานลำบาก เหนื่อย ถ้าอยากทำก็ทำ แต่ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ เราก็แค่บอกลูกไปตรงๆ ว่าเราไม่สะดวกที่จะเลี้ยงหลานให้นะ แค่นั้นก็พอแล้ว 2. อยู่อย่างไม่เครียด ไร้ห่วง ชีวิตของเราคือชีวิตของเรา ชีวิตคนอื่นก็คือชีวิตคนอื่น จงมีชีวิตอยู่อย่างไม่กังวล เรื่องของลูกๆ อะไรที่เราพอที่จะช่วยได้ ก็ให้ช่วยเหลือตามความสามารถของเราเท่านั้น แต่อะไรที่มันนอกเหนือจากความสามารถของเรา หรือนอกเหนือจากสิ่งที่ลูกต้องการ เราก็ไม่ต้องเข้าไปวุ่นวาย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกังวลว่าลูกๆ เขาจะใช้ชีวิตต่อได้ไหม อยู่อย่างไร จำไว้นะคะ ลูกของเราเขาโตแล้ว เขาดูแลตัวเองได้ อย่าไปก้าวก่ายชีวิตของเขาเลย เราเองก็แก่ เราควรจัดการเรื่องของเราก็พอ เอาชีวิตของเราให้รอดไปวันๆ ก่อนนะ ค่อยไปยุ่งเรื่องของลูกหลาน ปัญหาของลูกหลาน เขามีปัญญาแก้ของเขาเอง เราไม่ต้องไปจุ้นจ้าน ยิ่งเข้าไปวุ่นวาย ยิ่งเข้าไปจุ้นจ้าน มันยิ่งจะทำให้ตัวเราลำบากเองนะ 4. อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ เมื่อเราแก่ตัวลงก็ยังต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ เพราะลูกๆ ไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต เราไม่ควรเอาความหวังที่จะให้ลูกๆ มาดูแลเราตอนแก่ ไปฝากไว้กับเขานะ ลูกๆ เองเขาก็ต้องมีงาน มีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน เราอย่าไปเพิ่มความกดดันให้ลูก หรือทำให้ลูกลำบากใจในเรื่องของการเลี้ยงดูเรา แล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องไปอยู่กับลูก ก็อย่าพูดเรื่องที่ไม่ควรพูด เพราะมันจะทำให้ลูกไม่มีความสุข จงอยู่ที่บ้านของตัวเองดีกว่า และใช้ชีวิตอย่างสงบเรียบง่าย ด้วยเงินเก็บที่มี และสิ่งสำคัญมากๆ เลยก็คือ ไม่แบ่งสมบัติให้ลูกเร็วเกินไป จำเอาไว้เลยนะคะ ของพ่อแม่ยังไงก็เป็นของลูกๆ อยู่ดี แต่ของลูกยังไงก็ไม่มีวันเป็นของพ่อแม่แน่นอน 4. ใช้ชีวิตให้มีสีสัน เราแก่ขึ้นทุกวัน เราจงทำชีวิตของเราให้มีสีสันเอาไว้นะ ทำชีวิตของเราให้เต็มที่ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงเพลง และจงหากิจกรรมที่น่าสนใจทำ ร้องเพลงที่ชื่นชอบ อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้งไปบ้าง หัดผ่อนคลายอารมณ์บ้าง ยิ้มแย้มแจ่มใส ทิ้งปัญหาและความทุกข์ไป แล้วเราเองจะสนุกกับชีวิตที่เหลืออยู่ 5. ต้องใจกว้าง แก่แล้วไม่ต้องเคร่งครัดกับตัวเองมากเกินไป จงเปิดใจให้กว้าง ลองทำตามใจตัวเองดูบ้าง อยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไป อยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ใส่เลย อายุมาปูนนี้แล้วนะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวการใช้เงิน เพราะช่วงชีวิตนี้มันคือช่วงชีวิตที่ต้องใช้เงินที่เราหามาทั้งชีวิตเพื่อตัวเราเอง แล้วถ้าเราไม่ใจกว้างกับตัวเอง สุดท้ายแล้ว ถ้าเราจากโลกนี้ไป เราก็ไม่สามารถเอาเงินที่เราหามาทั้งชีวิตไปด้วยได้ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราไม่ต้องไปสนใจ ทำอะไรได้ ทำให้เรามีความสุขก็พอ ทั้งทางใจและทางกาย เมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่ต้องมีมากคือสติและเหตุผล สิ่งที่ต้องลดลงก็คืออารมณ์ เพราะมันจะช่วยทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะ ถ้าคิดได้แบบนี้แล้ว บั้นปลายชีวิตของเราจะมีความสุขมาก ก่อนที่เราจะแก่ไปมากกว่านี้ อยากทำอะไรให้รีบทำทันที อยากไปเที่ยวไหนให้รีบไป อย่ารอให้แก่แล้วค่อยไปเที่ยว เดี๋ยวจะทำได้แค่ลงไปเยี่ยวนะ อย่ามัวแต่กังวลว่าเราจะเป็นตัวถ่วงของลูกๆไหม ควรคิดว่าจะทำอย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเราอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานดีกว่านะ